Big Cleaning Day สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ ทำการ Big Cleaning Day ทำความสะอาดโคนทุเรียนนะครับ เนื่องจากว่า ฝนเริ่มทิ้งช่วงแล้วนะครับ ฝนเริ่มทิ้งช่วงมาหลายวันนะครับ คิดว่าคงไม่มีนะครับมีคงจะน้อย ก็เลยทำความสะอาดโคนทุเรียนครับ เพื่อรองรับ รองรับการมีดอกนะครับ อันนี้ต้นพระเอกครับ ต้นแรก ของทุเรียนบ้านเนินครับ ต้นแรกนะครับ หนึ่งในสองนะครับ อีกหนึ่งต้นโดนพายุ ทำล้มไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ก็ ทำการ ลิกิ่งลิแขนงบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีออกมาบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยจัดการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะโล่งนะเพื่อให้มันแห้งไวนะครับ เพราะว่าใบไม้ทับถมกันเนี่ย ใบไม้ทับถม หญ้า สูง ก็จะทำให้เก็บกักความชื้นได้นานครับ ช่วงนี้เราช่วง เตรียมตัว เตรียมตัวให้ผลผลิตนะครับให้มีดอก ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เร่งสารอะไรนะครับ ก็ ต้องทำการ ทำความสะอาดโคนนะครับ เพื่อที่จะ กระตุ้น นะครับ กระตุ้นให้มีดอกนะครับ ว่างๆแล้วก็เด็ดได้นะครับ แขนง แขนงออก มันจะออกประมาณนี้นะดูทาง ตรงนี้ไม่ออกแล้วครับจะออกใต้ใต้ใต้อันใหม่นี่ครับ ลักษณะ พี่ขี้หนูก็ได้กินอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเก็บ ไปตำ ตำแตง Big Cleaning Day มาแล้ว มาตามแล้ว ออกจากบ้านไปได้แป๊บเดียวมาตามแล้ว หมาขี้เหงา จริงๆ ปีนี้ ใบค่อนข้าง สวย ไม่ใช่ค่อนข้างสวยสวยทีเดียวครับสวยกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยใบน้อยมากฮะ แทบที่จะไม่มีพอเลี้ยงลูกนะครับ ปีนี้จัดเต็มครับสวยงาม ดูฮะสวยงาม อีกกิ่งนู้น โดนลมพัดนะครับลมพัดแรงหักเลยนะครับ ก็เลี้ยงไว้ก่อน ก็จะงองงองุ้มอย่างเงี้ยครับ ลมพัดมาหัก อันนี้ก็เลยเอาไม้ ดามยันไว้ อันนี้ ก็จะเริ่มนะครับ จะทดลองให้มัน กระตุ้นให้เป็นลูกปีแรกนะครับตัวนี้ สี่ปีกว่าเกือบห้า เกือบห้าปีครับ ก็จะทดลองให้ กระตุ้นให้มีลูกนะครับตัวนี้จะทำความสะอาดโคนแล้วก็ งดการให้น้ำครับ งดการให้น้ำ งดการให้น้ำ จนแห้งนะครับจนดินแห้งจริงๆต้องจะให้น้ำอีกรอบหนึ่งแต่ให้ในปริมาณที่ น้อยครับ โมซันคิง พร้อมต้นนู้นนะครับพร้อมต้นพร้อมต้นนี้นะครับ สองปีแรกโซมากนะครับ มา กระตุ้นโต โตจริงๆก็สองปีให้หลังนะครับ สองปีที่ผ่านมา ก็ช่วง สี่ห้า เดือนที่แล้ว เจอราชมพูเล่นงานก็เดี้ยงเหมือนกันครับ กระดุม กระดุมเพาะเมล็ด กระดุมหัวหินนะครับ ไปเที่ยวหัวหินมาซื้อข้างทางก็ เอาเม็ดมาปลูก นานแล้วนานแล้วครับเนี่ย สามปีสามปีได้แล้ว ต้นยังเล็กอยู่ นะครับ โตหน่อยแล้วครับแต่เจอ ใบพัดเครื่องตัดหญ้านะครับ มาดูซุปเปอร์สตาร์นะครับ ก็ทำความสะอาดโคนเหมือนกันนะครับรองรับ ซุปเปอร์สตาร์ ปีนี้หมายมั่นปั้นมือนะครับ แก้ตัวปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วทำพลาดนะครับ ติดลูกสวยๆนะครับ แต่ให้น้ำผิดพลาดหน่อยเดียวนะครับ ไม่หน่อยเดียวให้ผิดพลาดเยอะเลยเพราะว่าเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ นะครับสายมันหลุดน้ำ สามสี่ชั่วโมงนะครับ เป็นเรื่อง นี่ฮะตัวนี้ น้องสองผม น้องสอง ปีนี้พร้อมมากนะครับปีนี้พร้อมมากกิ่งก้านสาขา กิ่งใหญ่ๆอวบๆนะครับ ปีนี้พร้อมเยอะ ปีที่แล้วไม่มีดอกให้เห็นเลยนะครับ ปีนี้ ก็ต้องลองลุ้นดูครับ ว่าเขาจะมีให้ไหม สำหรับน้องสอง เนี่ย อาการไม่ค่อยดี ทำความสะอาดโคนนะครับ โล่งเตียนเลยครับ ความชื้นยังเยอะอยู่นะครับ ความชื้นเยอะอยู่ ก็งดให้น้ำเหมือนกันครับ ซุปเปอร์สตาร์เดี๋ยวพาไปดูน้องสามครับน้องสาม น้องสามก็ทำความสะอาดโคนเหมือนกันครับ ปีที่แล้วให้กินสองลูกครับ สองลูกล่าสุดของสวนครับ ปรากฏว่า อร่อย ไม่มีที่ตินะครับ ขนาดเป็นปีแรกนะครับให้สองลูกนะครับ ร่องรอยก็ยังอยู่ สองสองลูกนะครับ ก็ทำความสะอาดโคนไปนะครับ โอเคครับผม วันนี้พาชมแค่นี้แล้วครับ แก้เหงาครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ